สวัสดีค่ะ เจอกันกับ krutik อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยหนูน้อยจิตใจดี เรื่อง เราแสดงอารมณ์ความรู้สึกอย่างไรนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ
ใบหน้าแสดงอารมณ์ เราแสดงอารมณ์ความรู้สึกอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ วันนี้คุณครูเก๋ก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังกันเลยค่ะ นิทานน้องไข่เจียว ตอน อารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส น้องไข่เจียวเป็นเด็กอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เจอคนรู้จักก็ยิ้มให้ เจอเพื่อนก็ยิ้มให้ ทำให้ใครๆก็รักและเอ็นดู คุณแม่บอกว่า ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อน หรืออยากคุยกับคนที่ทำหน้าบึ้ง อารมณ์เสียทั้งวัน ไม่ว่าวันนั้นเราจะรู้สึกหงุดหงิด ผิดหวัง หรือไม่ได้ดั่งใจอะไรมา แต่ก็ไม่ควรนำมาลงกับคนอื่นที่เขาไม่รู้ด้วย และที่สำคัญ คนที่ทำหน้าบูดบึ้งจะไม่มีเพื่อน น้องไข่เจียวเคยเจอเด็กที่อารมณ์เสียอยู่บ่อยๆ เด็กคนนั้นหน้าบึ้ง โกรธง่าย ทำอะไรก็ไม่ถูกใจไปเสียหมด เพื่อนๆและคนรอบข้าง ก็เลยพยายามเลี่ยงให้เด็กคนนั้นอยู่คนเดียว เล่นคนเดียว กลายเป็นคนไม่มีเพื่อน ส่วนเด็กที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ร่าเริง พูดคุยกับเพื่อนๆไปทั่ว จะเป็นเด็กที่มีเพื่อนเยอะแยะ ทำอะไรก็สดใส ชีวิตมีความสุขสนุกสนานทุกวัน การที่น้องไข่เจียวเป็นเด็กอารมณ์ดี เป็นเด็กร่าเริง เป็นสิ่งสำคัญ เพราะพื้นฐานอารมณ์ที่ดี เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้น้องไข่เจียว กระตือรือร้น อยากเรียนรู้และต่อยอดไปยังเรื่องอื่นๆ เช่น พัฒนาการทางสมอง การส่งเสริม IQ และ EQ และยังทำให้อยู่ในสังคมได้อย่างกลมกลืน และการที่อารมณ์ไม่ดี ไม่ร่าเริงแจ่มใส ก็ยังส่งผลต่อสุขภาพได้เช่นกัน เด็กๆเคยได้ยินใช่ไหมคะว่า เวลาไม่สบาย อารมณ์จะหดหู่ ป่วยก็หายช้า แต่ถ้าคนป่วยมีกำลังใจที่ดี สุขภาพก็จะดีวันดีคืน เพราะฉะนั้นเรามาส่งยิ้มสดใส ยิ้มกว้างๆ ส่งต่อให้คนอื่นด้วยกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นิทานน้องไข่เจียวตอน อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส สนุกไหมคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เด็กๆ ก็ได้เวลาที่เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของใบหน้าแสดงอารมณ์กันแล้วค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เอ๊ะ เด็กๆลองดูสิคะว่าใบหน้าของเด็กคนนี้เขามีอารมณ์และความรู้สึกอย่างไร ใช่แล้วค่ะ เด็กคนนี้เขากำลังมีความสุขค่ะ สังเกตง่ายๆจากรอยยิ้มของเด็กคนนี้นะคะ ไหนไหนไหน เด็กๆลองยิ้มให้คุณครูเก๋ดูหน่อยสิคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า อะไรที่ทำให้เด็กๆมีความสุข เราลองมายกตัวอย่างกันดูนะคะ ได้ของเล่นชิ้นใหม่ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เวลาเด็กๆได้ของเล่นชิ้นใหม่จากคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆมีความสุขใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ การได้รับคำชมเชย เด็กๆก็จะมีความสุขอีกเช่นกันใช่ไหมคะ ต่อไปเลยนะคะ เอ๊ะ เด็กคนนี้ เขากำลังมีความรู้สึกอะไรนะ ใบหน้าของเขากำลังเศร้า แล้วก็มีน้ำตา ใช่แล้วค่ะ เด็กคนนี้กำลังรู้สึกเสียใจนั่นเอง แล้วอะไรล่ะคะ ที่ทำให้เด็กๆรู้สึกเสียใจ เราลองมายกตัวอย่างกันดูนะคะ เด็กคนนี้เป็นไงคะ ของเล่นพัง เสียหาย ก็รู้สึกเสียใจ โดนคุณแม่ตำหนิ ก็รู้สึกเสียใจ และนี่นะคะ ก็คือตัวอย่างสาเหตุที่ทำให้เด็กๆรู้สึกเสียใจค่ะ เราไปดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ ดูจากสีหน้า เด็กคนนี้กำลัง ใช่แล้วค่ะกำลังโกรธนั่นเอง ใบหน้าของเขาไม่น่าดูเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆ อย่าพยายามโกรธใครง่ายๆนะคะ เดี๋ยวน่าจะเป็นแบบนี้นะ แล้วสาเหตุอะไรล่ะคะ ที่ทำให้น้องคนนี้ถึงมีอารมณ์โกรธ เราลองมาดูกันนะคะ ถูกเพื่อนแกล้ง ถูกเพื่อนล้อเลียน นี่ก็เป็นสาเหตุนะคะ ที่ทำให้เด็กคนนี้เกิดอารมณ์โกรธได้นะคะ เด็กๆสังเกตใบหน้านะคะ ใบหน้าดูเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ใบหน้าของเด็กคนนี้มีความรู้สึกอย่างไรคะ ไหนเด็กๆลองตอบคุณครูเก๋กันดังๆพร้อมๆกันเลยนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สังเกตได้จากใบหน้านะคะ เด็กคนนี้กำลังตกใจกลัวนั่นเองค่ะ และสาเหตุที่ทำให้กลัวมีอะไรกันบ้าง เราลองไปดูกันนะคะ กลัวความมืด กลัวเสียงดัง เด็กๆกลัวไหมเอ่ย และอาการเหล่านี้มักจะแสดงออกทางสีหน้า ท่าทาง ตามอารมณ์ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆก็ได้รับรู้เข้าใจ การแสดงอารมณ์ความรู้สึกในแบบต่างๆกันได้แล้วใช่ไหมคะ แล้วคุณครูเก๋ก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ร่วมทายกันด้วยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ จากสีหน้าของเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าเขามีความรู้สึกอย่างไร เมื่อกำลังจะโดนฉีดยา ระหว่าง โกรธ กลัว หรือมีความสุขคะ เรามาตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เขากำลังมีความกลัวนั่นเอง
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ดูคลิปวิดีโอที่คุณ krutik นำมาให้ ตอนนี้เด็กๆ มีสีหน้าแบบไหนคะ มีอารมณ์แบบไหนคะ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ มีสีหน้าที่ยิ้มแย้ม มีอารมณ์ที่ดีนะคะ เด็กที่อารมณ์ดีเป็นยังไงคะ เพื่อนๆก็อยากเล่นด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์กันนะคะ
นะคะ ดีใจหรือว่ามีความสุข เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ดีใจ Happy happy เวลาที่เราดีใจนะคะ ใบหน้าของเราก็จะยิ้มแย้มมีความสุขนั่นเองค่ะ มาถึงใบหน้าที่สองกันเลยนะคะ เสียใจ sad sad เวลาเราเสียใจนะคะ หน้าตาของเราก็จะไม่มีรอยยิ้มเลย บางคนนะคะก็อาจจะร้องไห้ด้วยนะคะ มาถึงความรู้สึกต่อไปกันเลยค่ะ ความรู้สึกโกรธนั่นเองค่ะ angry angry เมื่อเรารู้สึกโกรธนะคะ หน้าตาของเราก็จะบึ้งตึง ไม่มีรอยยิ้มบนใบหน้าเลยค่ะ และมาถึงความรู้สึกสุดท้ายกันเลยนะคะ ความรู้สึกกลัวค่ะ fear fear เมื่อเรากลัวนะคะ ใบหน้าของเราก็ไม่มีรอยยิ้มค่ะ จะมีแต่ความวิตกกังวลค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำนะคะ ตามรอยปะนะคะ แล้วก็โยงเส้นนะคะลงโยงเส้นภาพเห็นไหมคะ ว่าหน้าตาแต่ละคนอารมณ์แบบไหนนะคะ ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะทำได้แน่นอนเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้เราก็จบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ